ชาวราศีมิถุนค่ะนะตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาทิตย์นี้ มิถุนเป็นยังไงบ้างหนูค่ะ <laughs> อ๋อมิถุนคุณโบเองนะ เจ้าชะตาค่ะฮึบ ชาวมิถุนมีเกณฑ์จะไปขอพรไหว้พระขอพรกับที่ไหนหรือเปล่าคะ อืมเขาบอกว่าชาวมิถุนที่ไม่สบายอยู่ช่วงนี้นะคะกำลังคิดจะซื้อหยูกซื้อยาไปหาคุณหมอเนี่ยถ้าที่บ้านมีอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรลองใช้สมุนไพรลองทานสมุนไพรดูก่อนได้นะคะเผื่อจะ เอ่อช่วยได้นะ บางท่านกำลังคิดจะไปมูนะคะ จะไปขอพรไปมู เกี่ยวกับคนป่วยใช่ไหมมีคนป่วยมีคนไม่สบาย ข้างตัวหรือคนในบ้านไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะหรือตัวชาวมิถุนเองไม่สบายก็เลยคิดจะไปทำบุญ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ใบสรุปค่ะ เอ๊มิถุนคิดเรื่องตังนะคะนะ คิดเรื่องเงินคิดเรื่องกระตังนะคะมิถุนนะอือหือ มิถุนจ๋ามันเรื่องการงานนะคะมาในเรื่องของการงานรอสิงค่ะโอเคอยู่เป็นเพื่อนหมอจูนก่อนนะคะที่รักเคาะหัวใจใครทำสวนดอกกุหลาบไปเยอะก็ส่งได้นะคะหมอจูนจะชื่นใจใครมีของขวัญก็ส่งได้นะจ๊ะนะ ในเรื่องการงานชาวมิถุนจ๋ามีใครกำลังรอเงินก้อนก้อนหนึ่งเงินเอ่อ incentive หรือว่าเงินโบนัสหรือเงินตกเบิกอะไรหรือเปล่าคะเหมือนรอเงินก้อนก้อนหนึ่งนะคะ อืมบอกไม่ได้สิหมอจูนทำงานมาทั้งปีเพื่อการนี้นะคะรอโบนัสอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนมีพลังงานว่ากำลังรอเงินเกี่ยวกับเงินก้อนก้อนหนึ่งนะคะ ในบางคนกำลังแบบโอ้อยากจะหางานใหม่มีพลังงานอยากหามางานใหม่กำลังดูไว้อยู่ถ้าหากว่าใครอยากได้งานใหม่เนี่ยเขาบอกว่าสมัครไว้อย่างน้อยสามที่นะอย่างน้อยกว่านี้นะคะสมัครอย่างน้อยสามที่นะคะ อืม ใครที่รองาน มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้มีเกณฑ์ตัดสินใจว่าจะทำไม่ทำดีนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยชาวมิถุนไม่รับทันทีนะน่านะคะไม่ไม่รับทันทีนะจะมีอาการชั่งใจนะคะจะมีโชคไหมคะหมอจูนเดี๋ยวสักครู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะเรื่องการเงินมิถุนอย่างที่หมอจูนบอกว่ารอเงินก้อนก้อนหนึ่งนะคะน่าจะเงินตกเบิกเงินจากโบนัสเงิน incentive อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ชาวราศีมิถุนตอนนี้มีอาการว่า เก็บเงินน่าดูเลยนะคะแถวบ้านหมอจูนเรียกว่าโอ้ นะคะแบบ ตะหนีที่เหนียวเลยนะคะนะเก็บเงินน่าดูเลยเหยียบไว้มิดเลยนะคะนะเก็บเงินไว้ไม่ไปกินไม่ไปเที่ยวไม่อะไรนะคะอยู่เงียบๆเก็บเงินไว้เที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมจ๊ะที่รักนะ มีอารมณ์ว่าเก็บเงินนะแต่ให้ระวังในเรื่องของอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของดูแลสุขภาพจ่ายประกันจ่ายค่าประกันสุขภาพอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อืมมันมันครบรอบดิวหมอจูนจะว่ายังไงล่ะนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พลังพลังงานป้าไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้หมอจูนก็ขออนุญาตบอกตามนี้นะคะ อืม ความรัก ความรักของชาวมิถุน กำลังคิดชั่งใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก บางคนอาจจะบล็อกกันไป นะคะ บล็อกกันติดต่อไม่ได้ มีอาการรอคอยข่าวจากเขา หรือบางคนอยากจะคุย อยากจะเคลียร์ คนที่มีปัญหากันนะคะ ชาวมิถุนมีอาการถึงเครียดจนนอนไม่หลับได้เลยในเรื่องของความรัก อาจจะมีอาการเครียดนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง จะไปต่อ อยากไปต่อนะคะ อยากไปต่อ ไม่รู้จะทำยังไง ติดต่อเขาไม่ได้ เขาบล็อกเข้ามาจูน อะไรอย่างนี้นะ อืม สำหรับคนโสด คนโสดล่ะคะ หมอจูนว่าตี ตีตั๋วโสดไปก่อนนะคะที่รักนะ ถือตั๋วโสดไว้ก่อน เพราะว่าเหมือนกับมีพลังงานในเรื่องของ คนไม่โสดจะมาขายขนมจีบ รวมถึงชาวมิถุนที่กำลังเกิดจากการเจ็บปวดในรักครั้งเก่าเนี่ย นะ ยังไม่ลืมพลังงานของคนเก่า เพราะฉะนั้นคนใหม่ๆเขาก็จะยังเข้ามาไม่ได้นะคะที่รักนะ เพราะฉะนั้นต้องไปเคลียร์พลังงานเก่าไปก่อน แล้วพลังงานคนใหม่ๆจะเข้ามานะจ๊ะที่รัก จริงค่ะบล็อกไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่เขามีการบล็อกกันนะคะ ถ้าเราบล็อกเขาหมอจูนบอกเลยความลับนะ ลับลับสุดๆเลย เขานอนไม่หลับเลยละจ้า ถ้าเราบล็อกเขานะ เขาอยากจะคุยด้วย เขาอยากจะเอ่อมาขอโทษขอโอกาสนะที่รัก แต่ถ้าเขาบล็อกเรา เรานี่แหละเครียดนะคะ เรานี่แหละเครียดนะ บางทีก็อยากจะเคลียร์ให้รู้เรื่องไหนมาจับคอคุยกันดูซิ อะไรยังไง ไหนพูดมาซิ จริงไหมคะ มีอารมณ์นี้ไหมนะ ในเรื่องของงานเงินความรักสุขภาพ สุขภาพให้ระวังมีอาการเวียนหัวบ้านหมุน ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวให้ระวังในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ ปวดช่วงหลังบ่าไหล่ ปวดเข่า ปวดช่วงแขน นะคะ บางท่าน เหมือนกับว่า จะต้องเข้าโรงพยาบาล แอดมิดเข้าโรงพยาบาลนะ กลัว กลัวการที่จะต้องโดนเจาะโดนผ่าตัดอะไรไม่น่าอะไรเงี้ย เพราะบางท่านเนี่ยอึดอัดเนื้อตัวไปหมดเลยค่ะ อึดอัดเนื้อตัวปวดหัวปวดตา เพราะว่ามวนท้องไม่สบายท้องอึดอัดนะ นะคะ จะมีอารมณ์ประมาณอย่างนี้เนาะ จริงๆเขาบอกว่าใช้สมุนไพร ลองใช้สมุนไพรในการที่จะ เอ่อ ช่วยบรรเทาอาการดูนะคะ อาจจะช่วยได้เล็กน้อย ถ้าช่วยไม่ได้มากก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ เอ่อ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะ โชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะ ชาวราศีมิถุนนะ สื่อนำโชคได้แก่ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขห้อง เลขเตียงของคนที่ไม่สบายที่เราไป เอ่อ ไปเยี่ยมหรือตัวเราไป ไปหาคุณหมอ เลขคิวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ เลขจากความฝันให้โชคนะคะ เอ่อเลขหน้าไพ่ได้แก่หนึ่งสี่สาม แล้วก็หนึ่งสามสามสีแดงสีขาว สีเหลืองคือสีนำโชคของชาวมิถุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกที่จะไปมูสำหรับอาทิตย์นี้ที่จะถูกโฉลกกับชาวมิถุนนะคะ มีพระแม่อุมา องค์พระพิฆเนศ นะคะ มีอยู่สององค์เนาะองค์องค์พระแม่อุมากับองค์พระแม่ องค์พระพิฆเนศนะคะ นะ นี่คือดวงของชาวมิถุนอาทิตย์นี้จ้า